ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อไปถมที่ดินนะครับ โดยตื่นประมาณตี 4นะครับ เครื่องบินออก7:30นะครับ ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ตรงนี้ที่จอดรถนะครับเหมาจอด 250 บาท ต่อวันนะครับ ตรงนี้เรามาถึงแล้วครับ เนี่ยครับบินไปขอนแก่นนะครับ ค่าตั๋วไปกลับก็คนละ 2,000 นะครับ ซึ่งในสนามบินดอนเมืองนะครับ ก็จะมีบันไดเลื่อนนะครับ ให้เราเดินไม่ต้องเมื่อยขานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็น เครื่องบินสายการบินแอร์เอเชียนะครับ ที่เราจะเดินทางไป ลำนี้นะครับที่เราจะขึ้นไปนะครับ เกตที่ 54 นะครับ ก่อนไปนะครับก็มาถ่ายภาพให้ดูห้องน้ำนะครับ ที่สนามบินเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมเองนะครับ ใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ อันนี้เป็นตั๋วผู้โดยสารนะครับ ไปกับขอนแก่น 2 คนก็ 4,000 นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากนะครับ
วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน
นั่นแหละครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
รัดสายรัดให้แน่น โดยดึงที่สายรัดเข็มขัด
To fasten, insert the metal tip into the card is in your seat pocket. Please read it carefully.
ตอนนี้เครื่องบินกำลัง take off ออกตัวไปแล้วนะครับ
ทางนี้เมื่อดึงหน้ากากลงมาถุงออกซิเจน
ซึ่ง take off เวลา
Yes, this is an important announcement. In the event of cabin pressurization, certain
7:30 นะ ครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงก็จะถึงสนามบินนานาชาติขอนแก่นนะครับ
must be removed.
นี่ครับสนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้เรา take off มาอยู่บนฟ้าแล้วนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศเมฆนะครับ เครื่องบินลำนี้จะบินเหนือก้อนเมฆประมาณ 5 กิโลนะครับ ตรงนี้เป็นมุมที่ว่าอยู่ในเมืองนะครับ เหนือกรุงเทพ ตรงนี้นะครับก็จะน่าจะเป็น จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เครื่องบินต้องบินวนนะครับ ความเร็วที่ใช้เดินทางก็น่าจะประมาณ 500 ถึง 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ท่านผู้เกียรติคะเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสโควิด-19 และเพื่อปฏิบัติตามประกาศของสำนักงาน เครื่องดื่มและสินค้าที่ระลึกในโซนที่มีฝา For passengers who have
เวลาอยู่บนเครื่องบินก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ขณะอยู่บนเครื่องบินนะครับ ห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือนะครับ ตอนนี้เรากำลังได้เวลา ลงที่จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปดูการลงของเครื่องบินกันนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่และยังคงปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือจนกว่าสัญญาณแจ้ง
โอเคครับ หลังจากเครื่องบินจอดสนิทนะครับ แล้วก็เดินออกจากเครื่องบินนะครับ โดยเราเช่ารถไว้นะครับ ราคาประมาณ 1,000 กว่าบาท 2 วันนะครับ ค่ามัดจำก็ 2,000 นะครับ เบ็ดเสร็จโอนให้รถเช่าก็ประมาณ 6,000 นะครับ ลำนี้นะครับ เป็นลำที่เรานั่งมานะครับ เนี่ยครับ รถเช่าของเรานะครับ เป็น Toyota Vios นะครับ ปีปัจจุบันนะครับ ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ 1,200 กว่าบาทนะครับ ค่าเช่า 2 วันนะครับ ก็จะถ่ายไปรอบๆนะครับ ว่าให้ดูเรือนไมล์ให้ดูเกให้ดูว่ามีร่องรอยอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงที่เราจอดถ่ายเป็นปั๊มปตท.นะครับ จังหวัดขอนแก่น ถนนมิตรภาพ ไม่ใช่ถนนมิตรภาพนะครับ เป็นถนนขอนแก่น ไปทางชัยภูมินะครับ ถนนสาย 21 โดยเราขับเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ ผ่านมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆตลอดทั้งเส้นทางนะครับ ซึ่งระหว่างทางเราก็เจออุบัติเหตุ 2 ครั้งนะครับ ก็คือรถพลิกคว่ำ1อัน แล้วก็มีรถกระบะขึ้นขอบทางอย่างนี้นะครับ 1 เหตุการณ์นะครับ เพราะว่าฝนตกครั้งแรกถนนย่อมลื่นนะครับทำให้รถเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ ก่อนไปถึงบ้านนะครับ เราก็แวะซื้อเนื้อหมูไปลาบกันนะครับ ที่ถนนน้ำพองกระนวนนะครับเนี่ยครับร้านขายเนื้อหมูนะครับ ให้ดูสภาพถนนนะครับ ว่าถนนเปียกลื่นขนาดไหนนะครับ หลังจากซื้อเสร็จนะครับ เราก็ขับรถต่อไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าตำบลพังทุยเพื่อมุ่งหน้าเข้าบ้านหินลาดนะครับเนี่ยครับตำบลพังทุยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านหินลาดแล้วนะครับ ซึ่งบ้านที่เราจะไปถมที่นะครับอยู่ห่างจากบ้านหินลาดประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถผ่าบ้านหินลาดนะครับ มีโดมให้ด้วยนะครับบ้านหินลาด โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกระท่อมปลายนาจุดที่เราถมที่แล้วนะครับ เนี่ยครับ รถบรรทุกกำลังถมที่นะครับ กำลังดำกำลังถมที่นะครับ ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ ซึ่งจุดประสงค์เราจะถม 300 รถนะครับ รถละ 250 บาทก็ 75,000 บาทนะครับ ก็มาถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับ ก็ติดตามต่อได้ใน EP ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ